Life Radio. Life is worth caring and sharing.
คือดิฉันอายุเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะคะ ตอนนี้
ค่ะ
เออแล้วก็ไอ้เรื่องโรงพยาบาลไปมาบ่อยมาก เรื่องตาก็เคยไปมานี่ไอ้เรื่องโควิดเนี่ย
ครับ
ดิฉันคิดว่าดิฉันเป็นมายิ่งกว่าโควิดอีกนะคะ
หมาย
คือเคยเป็นมา
ที่เราเคยเจ็บป่วยมาใช่ไหม
หลายโรคใช่ไหมคะ
หลายโรคค่ะ
ค่ะ
วันเรียกเมื่อก่อนเขาเรียกวัณโรคใช่ไหมคะ
อืม
อือฮึ
ครับ
สำหรับเปิดดิฉันดิฉันคิดว่าวันละโรคค่ะ
อืม
เป็นวันละหลายโรคเหลือเกิน
รู้ โอ้โห
ค่ะ
แล้วก็อยู่โรงพยาบาลแล้วก็เป็นหอบหืดก็เป็นมาแล้ว
อืม
วัณโรคก็เป็นมาแล้วแล้วก็เป็นหอบหืด
แล้วแล้วพอคุณนุชบอกว่าป่วยมาเยอะเข้าโรงพยาบาลมาบ่อยเนี่ยแล้วพอมาดูข่าวอย่างนี้เนี่ยคุณนุชรู้สึกยังไงหรือมีความสงสัยกังวลยังไงบ้างไหม
แล้วก็ ใช่ เออรู้สึกกังวลไหมมันก็บอกไม่ถูกค่ะอาจารย์คือเป็นคนแบบว่าความตายนี่รู้สึกจะผ่านมาเยอะจัง
อือฮึ
คือหอบหืดก็เป็นมาแล้วแล้วอยู่คนเดียวด้วยไม่มีใคร
ค่ะ
เวลานอนก็แทบไม่ได้นอนนั่งก็ไม่แทบไม่ได้นั่งนะเวลากำลังออกขึ้นมามีอาการขึ้นมาน่ะก็มีความวิตกกังวลอะไรไหมมันบอกไม่ถูกอะค่ะอยากจะถามว่าเออแล้วแล้วคือถามสาเหตุเลยนะคะ
ครับ
สาเหตุมันเกิดสาเหตุมันเกิดจากอะไร
สาเหตุของอะไรครับ
สาเหตุมันเกิดจากอะไรโควิดเนี่ย
โอ้
เกิดจากคนเกิดจากคนนี่นะคะ
อ๋อสรุปคุณนุชกำลังถามว่าโควิดมันมีต้นตอมาจากไหนใช่ไหม
เกิดจากคนในสังคม จะได้
อ่าค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวคุณนุชฟังจากพระอาจารย์เนาะค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะโอ้อาจารย์จริงๆแล้วอยู่มาจนถึงตอนนี้คุณนุชก็ถือว่าเก่งมากนะคะ
สาธุจ้ะ ใช่ใช่
ค่ะ
อาตมายังรู้สึกเลยว่าความเจ็บป่วยบ่อยๆเนี่ยเมื่อกี้เอาคุณนุชวางสายไปแล้วใช่ไหมการเจ็บป่วยบ่อยๆของคุณนุชเนี่ยอาจจะทำให้คุณนุชวางใจต่อความเจ็บป่วยครั้งถัดไปถ้ามันจะมีได้ดีแล้วพอเห็นข่าวความเจ็บป่วยอย่างเงี้ยคนที่เรารู้สึกว่าเออป่วยมันเรื่องธรรมดาเนี่ยการที่มันจะวางใจยอมรับได้มันก็ง่ายเนาะแต่ถ้าเราไปเคยหลอกตัวเองไว้บ่อยๆว่าโอ๊ยฉันจะต้องไม่ป่วยหรอกหรือใครที่แข็งแรงมาตลอด
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าโอ้ฉันจะต้องไม่ป่วยเนี่ยนะบางทีใจอาจจะทุกข์กว่าก็ได้นะบางทีอาตมาเคยคุยไปเยี่ยมผู้ป่วยตามโรงพยาบาลเนี่ยคล้ายๆคุณนุชเลยบอกว่าโอ้เรื่องเจ็บป่วยเนี่ยเป็นมาจนชินแล้วเข้าออกโรงพยาบาลเนี่ยเหมือนเที่ยวห้างอ่ะเข้าเข้าออกออกเป็นเรื่องปกติพอเรามองอะไรอะไรเป็นเรื่องปกติเนี่ยมันก็จะเบาขึ้นใจมันจะสบายขึ้นก็มองซะว่ามันคือปกติใหม่ของชีวิตเรา
อืม
ความปกติจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นของมันอยู่นะ คือไอ้ความเจ็บความป่วยของเราเนี่ย แต่เราน่ะไปสร้างปกติที่มันแปลกๆขึ้นในใจเราเองว่าฉันจะไม่ป่วยฉันจะมีอายุอยู่ได้เท่านั้นเท่านี้ฉันจะหน้าขาวตลอดฉันจะหน้าตึงตลอดไปฉันจะ นู่นฉันจะนั่นฉันจะนี่สมัยเนี้ยนะ ยิ่งเราไปหลอกตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะค่อยๆออกจากความปกติ ไปเรื่อยๆแล้วพออะไรที่มันเป็นปกติแต่ใจเราคิดว่าไม่สินามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นมันต้องไม่ป่วยสินาหน้ามันต้องไม่เหี่ยวสินา เราก็เลยยอมรับความปกติไม่ได้ คราวนี้กลับมาที่คุณนุชถามว่าอ่ะแล้วตกลงสาเหตุของเรื่องมันคืออะไรอาตมาว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยที่เราสนทนากันชั่วโมงนึงเนี่ยเราก็สรุปลงประเด็นคุณนุชเนี่ยได้เลยว่าประเด็นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยคือการฝึกที่เราจะหาสาเหตุของเรื่อง
ค่ะ
ให้ชัดให้เป็น และถ้าเราหาสาเหตุเป็นเราจะได้แก้ได้ เห็นไหมฮะถ้าเกิดว่าเรา
ค่ะ
เราเรา เอ่อมีความหวาดกลัวเราก็หาสาเหตุของความกลัวถ้าเราจะแก้เรื่องโควิดก็ต้องหาสาเหตุของโควิด คราวนี้คำว่าสาเหตุเนี่ย
อืม
คุณนุชจะเอาสาเหตุแบบไหนดีถ้าเอาสาเหตุของการเป็นโควิดก็ต้องตอบว่าสาเหตุคือเกิดจากเชื้อไวรัส
ค่ะ โรคนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแก้ให้เราไม่ติดเชื้อไวรัสหรือเชื้อไวรัสมันไม่แพร่กระจายต่อไป จริงๆเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าในตัวเราเนี่ยมีไวรัสชนิดนี้หรือเปล่านะหรือชนิดไหนบ้าง
อืม ค่ะ
สิ่งที่จะดีที่สุดก็คือเรามาช่วยกันไม่ให้เชื้อไวรัสเนี่ยมันแพร่กระจายจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งจากสิ่งหนึ่งไปสิ่งหนึ่ง แต่ถ้า เราจะตั้งคำถามว่าแล้วเชื้อไวรัสเนี้ยมันปรากฏขึ้นครั้งแรกในโลก จากใคร จากคนไหนจากสิ่งใด โอ้อันนี้อาตมาตอบไม่ได้ แล้วอาตมาก็ไม่แน่ใจว่าเราจะค้นหาคำตอบนี้
อืม
ได้คำตอบจริงแท้ หรือไม่ หรือจะได้เมื่อไหร่
แม้กระทั่งองค์การอนามัยโลกก็ยังตอบเราไม่ได้เหมือนกันนะคะพระอาจารย์
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอาตมาก็เลยคิดว่าคำถามคุณนุชน่าสนใจว่าเราก็อาจจะต้อง
ค่ะ
มาตั้งคำถามกันให้ดีด้วยบางทีหลายครั้งเราก็ตั้งคำถามที่ตอบได้ยากแล้วอาจจะตอบไม่ได้ อย่างเช่นว่าที่ฉันต้องกลัวอยู่อย่างเนี้ยเพราะใครนะมันมาทำให้ฉันกลัว ใครนะมันมาทำให้ฉันจน อะไรนะทำไมมันมาทำให้ฉันขายของไม่ได้การถามคำถามออกไปนอกตัวเนี่ย
อืม
บางทีมันก็เป็นคำถามคล้ายๆว่าแล้วใครติดไวรัสคนแรกในโลกอ่ะ ซึ่งเราอาจจะไปตามหาคำตอบนั้นไม่ได้
หาไม่ได้เลยค่ะ
หรือต่อให้หาได้ มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยชีวิตเรา สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเรากลับมาตั้งคำถามใหม่ว่าเอ๊ะแล้วเราจะไม่ติดไวรัสเราต้องทำยังไงเราจะไม่แพร่ไวรัสเราต้องทำยังไงอ๋อสาเหตุมันคือไวรัสนี่นะเราจะต้องป้องกันมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยเราทำได้นะ
ค่ะ
ถ้าเกิดทำไมสังคมนี้มันแย่จังเลยทำไมสังคมนี้มันถึงมีแต่คนทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
แล้วเราจะไปแก้ที่ใครล่ะ เราก็กลับมาดูเอ๊ะแล้วในครอบครัวเราตอนนี้ยังมีกระบวนการอะไรที่ทำให้เรายังทุจริตไหมเรายังขับรถปาดหน้าคนอื่นอยู่หรือเปล่าเรายังแซงคิวคนอื่นอยู่ไหมเวลาเราจะไปติดต่อราชการที่ไหนเรายังใช้เส้นสายอยู่หรือเปล่าเออเรามาช่วยกันลดพวกนี้กันเถอะสังคมจะได้ดีขึ้น
อืม
เราจะเริ่มกลับมาเห็นว่าสาเหตุในส่วนที่เราช่วยกันแก้ได้มันอยู่ตรงไหน แล้วเราลงมือทำแก้ปัญหาโดยไม่หนีปัญหาหาสาเหตุให้เจอแล้วสาเหตุตรงไหนที่เราพอจะช่วยกันแก้ได้ เราก็ลงมือทำ ปัญหาก็จะดีขึ้นสงครามนี้
ค่ะ
ก็จะเอาชนะได้ด้วยการไม่หนีไม่หนีแต่เข้าสู่สงครามคือการสู้กับปัญหาหาสาเหตุให้เจอแล้วลงมือทำ อย่าโทษสาเหตุนอกตัวไปหมด จนไม่เห็นว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ด้วย
มีธรรมะข้อไหนไหมคะที่จะให้เราคนไทยเนี่ยใช้ในการเป็นภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิตในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ
อริยสัจสี่ คือ
อริยสัจสี่ค่ะ
คำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดงไว้สำหรับการแก้ปัญหา สารพัดทุกข์ ทุกทุกทุก ในโลก แก้ได้ด้วยหลักการที่ว่ามานี้ วันนี้ที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยคือหลักอริยสัจสี่ ทุกข์คือปัญหา
ทั้งหมดเลยค่ะ
อย่าหนีปัญหาพระพุทธเจ้าสอนให้ศึกษาปัญหาเห็นปัญหาให้ชัด อย่าหนีอย่ากลัวสู้ปัญหาเมื่อใส่ใจศึกษาปัญหาขั้นที่สองคือเห็นสาเหตุของปัญหา root cause analysis วิเคราะห์หาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาว่าปัญหานั้นเกิดจากอะไรและสถานการณ์หนึ่งๆมันมีกี่ปัญหากันแน่สาเหตุมันคืออะไรแน่เมื่อเราเห็นสาเหตุชัดขั้นที่สามคือการกำหนดเป้าหมาย อย่าดูถูกศักยภาพตัวเอง เรามีศักยภาพจะจัดการปัญหานั้นได้ต่อให้เรากลัวจิ้งจกเราก็แก้ความกลัวนั้นได้ เรากังวลเครียดกับการที่ขายของไม่ได้เราก็แก้ปัญหาเครียดได้แล้วเราก็แก้ปัญหาขายของไม่ได้ ก็ได้ด้วย ส่วนจะแก้ยังไงนั้นต้องเห็นสาเหตุชัดแล้วก็หาวิธีการที่จะจัดการให้สอดคล้องกับสาเหตุ ถ้าขายไม่ได้เพราะว่าสินค้าตอนนี้มันไม่เป็นที่ต้องการของตลาดเปลี่ยนสินค้าไหมทำการศึกษาสอบถามซิว่าสินค้าชนิดไหนน่าจะขายดีวิธีการขายแบบไหนจะต้องปรับปรุงจะต้องเรียนรู้เรื่องออนไลน์จะต้องฝึกใช้โทรศัพท์มือถือ ต้องลงมือทำ เมื่อเห็นทางแล้วก็ต้องสู้ต้องลงมือทำอย่าท้อถอยอย่ายอมแพ้ เราอยู่ในสงครามก็จริงแต่เราก็ชนะสงครามได้ และศัตรูข้าศึกของเราอาจไม่ใช่ใครหรือประเทศไหน แต่มันคือความกลัว ความไม่กล้า การยอมแพ้ในใจเราต่างหาก เมื่อเราสู้และชนะสงครามภายในใจเราได้ เราก็จะจัดการกับปัญหาภายนอก แล้วไม่ใช่แค่เราที่ชีวิตจะดีขึ้น เมื่อเราสู้ชีวิตเราดีขึ้นด้วย สังคม ครอบครัว ประเทศและโลกทั้งหมดก็จะดีขึ้นไปพร้อมๆกับเราด้วย
Life Radio. Life is worth caring and sharing.